ทำน้ำสมุนไพรหยุดผมร่วงชะงักใครมีปัญหาผมบางหัวล้านมาทำสูตรนี้กัน และยังยับยั้งผมหงอกได้ด้วยนะ วัตถุดิบได้จากสมุนไพรใกล้ตัวอย่างมะกรูดนำผลมะกรูดหั่นแว่นใส่ลงไปในโถ1ผลใบยะนาง15ใบและดอกอัญชัน5ดอกใส่ลงไปแล้วตามด้วยน้ำครึ่งแก้วปั่นให้ละเอียดนำมากรองน้ำสูตรเนี้ยสามารถที่จะเก็บใส่ตู้เย็นถ้าเหลือใช้ครั้งต่อไปได้เลย ในส่วนวิธีการใช้ใช้ร่วมกับสำลีแผ่นเช็ดซับบริเวณที่มีปัญหาผมร่วงหยุดผมร่วงได้ดีทำสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง หลังจากที่เราขยี้หมักจนทั่ว เราก็ทำการหมักประมาณ 15-20 นาทีและล้างออกด้วยน้ำเปล่าสระผมและนวดผมได้ตามปกติเลย และถ้าใครมีปัญหาผมร่วงผมหงอกผมบาง อยากจะปิดผมหงอกได้แนบสนิทและหยุดผมร่วงชะงักหากไม่มีสมุนไพรแนะนำสมุนไพรอบแห้งสูตรนี้เลย ในถุงนี้รวมสมุนไพรที่ดีต่อผมมากกว่า 20 ชนิด ไม่ว่าจะเป็นอัญชันใบยะนางเฮนนาใบบัวบกว่านหางจระเข้ขิงบอระเพ็ดและอื่นๆอีกมากมาย ขั้นตอนวิธีการใช้ก็แค่ตัดปากถุง เปิดตัก